สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดรวิภาพรรณ งามประมวล ตำแหน่งอาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาอังกฤษ คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล ขอนำเสนอผลงานเรื่องภูมิทัศน์ทางภาษาศาสตร์ในประเทศไทย กรณีศึกษาการใช้ช่องทางดิจิทัลและภาษาบนป้ายในท่าอากาศยานดอนเมือง สำหรับงานประชุมวิชาการระดับชาติ สาขามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ครั้งที่ ห้า ประจำปี สองห้าหกสี่ เรื่องศิลปศาสตร์ในยุคดิจิทัล ศิลปศาสตร์บูรณาการเพื่อเตรียมความพร้อมสู่อาชีพ ในวันจันทร์ที่ สอง สิงหาคม สองห้าหกสี่ จัดโดยคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ Research Overview นะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ หรือว่าปี สองพันเก้า เนี่ย ดิฉันก็ได้ทำวิทยานิพนธ์นะคะ ระดับบัณฑิตศึกษานะคะ เกี่ยวกับ ภูมิทัศน์ทางภาษาศาสตร์ในประเทศไทยนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ดิฉันก็ได้เก็บข้อมูลจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะ ท่าอากาศยานดอนเมือง แล้วก็ สถานีขนส่งสายใต้นะคะ ก็คือสถานีขนส่งสายใต้ที่บรมราชชนนีนะคะ ณ ตอนนั้นเนี่ย ท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะ ก็เป็นท่าอากาศยานที่ใช้บินสำหรับเที่ยวบินภายในประเทศนะคะ แล้วก็ผลการวิจัยเนี่ยก็พบว่า ป้ายส่วนใหญ่นะคะ เป็นป้ายภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นป้ายสองภาษาเนี่ยก็จะเป็นป้ายภาษาไทยและอังกฤษเป็นหลักนะคะ ผ่านมาจนถึงวันนี้นะคะ ก็ประมาณ สิบสอง ปีแล้วนะคะ ก็มีปัจจัยต่างๆที่เปลี่ยนไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่ประเทศไทยนะคะ เข้าไปสู่ เอ อี ซี นะคะ แล้วก็รวมถึงปริมาณนักท่องเที่ยวชาวจีนนะคะ ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยอย่างมากนะคะ ในช่วง สิบ ปีหลังนี้นะคะ แล้วก็ท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะ ก็ได้เปลี่ยนเป็นท่าอากาศยานนานาชาติเช่นกันนะคะ โดย ผู้โดยสารส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นชาวจีนนะคะ ดังนั้นเนี่ยดิฉันก็เลยมี ข้อคำถามนะคะ เกี่ยวกับภาษาที่อยู่บนป้ายที่ท่าอากาศยานดอนเมืองว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือยังนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่าในยุคดิจิทัลนี้นะคะ ก็มีการใช้ช่องทางดิจิทัลหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Twitter นะคะ ดิฉันก็สงสัยว่าจะมีช่องทาง ดิจิทัลเหล่านี้นะคะ ไปอยู่บนป้ายที่ท่าอากาศยานดอนเมืองด้วยหรือเปล่านะคะ ดิฉันก็เลยมีคำถามวิจัยทั้งหมด สอง คำถามนะคะ คำถามแรกนะคะก็คือช่องทางดิจิทัลเหล่านี้นะคะ มีอิทธิพลนะคะบนป้ายในท่าอากาศยานดอนเมืองมากน้อยแค่ไหน และคำถามที่สองนะคะ ภาษาจีนนะคะ เป็นภาษาที่มีความสำคัญบนป้ายในท่าอากาศยานดอนเมืองใช่หรือไม่นะคะ อันดับแรกนะคะก่อนที่เราจะ เข้าสู่เนื้อหาเนี่ยต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า linguistic landscape นะคะหรือว่าภูมิทัศน์ทางภาษาศาสตร์ในประเทศในประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะหรือว่าจริงๆแล้วคำว่า linguistic landscape เนี่ยจะหมายถึงภูมิทัศน์ทางภาษาศาสตร์นะคะว่ามันคืออะไรนะคะก็มีนักวิชาการสองท่านนะคะก็คือ Laundry กับ Boris นะคะได้ให้คำจำกัดความไว้นะคะพูดง่ายๆก็คือภาษานะคะที่อยู่บนป้ายไม่ว่าจะเป็นป้ายถนนนะคะบิลบอร์ดนะคะหรือว่าป้ายในตึกในอาคารต่างๆนั่นเองนะคะ โดยที่มีนักวิชาการอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือ เดอะกอเทอร์ นะคะก็พูดง่ายๆเลยว่าเป็นการศึกษาเกี่ยวกับภาษานะคะ text นะคะที่เราเห็นในป้ายสาธารณะนั่นเองค่ะ ป้ายนะคะสามารถบอกอะไรเราได้บ้างนะคะหรือว่าการศึกษาทางภูมิทัศน์ทางภาษาศาสตร์เนี่ยนะคะสามารถบอกเกี่ยวกับสภาพทางสังคมนะคะหรือว่าสังคมความเป็นพหุภาษานะคะของสังคมนั้นนะคะนอกจากนี้นะคะก็อาจจะบอกเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมนะคะประวัติศาสตร์แล้วก็นโยบายการใช้ภาษาบนป้ายได้ด้วยค่ะ โดยที่เราสามารถสังเกตจากป้ายนะคะ ในการเก็บข้อมูลนะคะดิฉันก็ไปเก็บข้อมูลที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะในเดือนสิงหาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะซึ่งก่อนที่จะเข้าไปเก็บข้อมูลนะคะก็จะต้องทำจดหมายนะคะขออนุมัตินะคะแล้วก็ขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่ท่าอากาศยานที่เกี่ยวข้องก่อนนะคะแล้วก็จึงสามารถที่จะเดินทางเข้าไปเก็บข้อมูลได้นอกจากนั้นนะคะงานวิจัยชิ้นนี้นะคะดิฉันก็ได้รับ การ approve นะคะ ethic เรียบร้อยนะคะหมายถึงจริยธรรมทางสังคมศาสตร์นะคะก็เรียบร้อยก็เดินทางไปเก็บข้อมูลนะคะแล้วก็ได้ป้ายมาทั้งหมดนะคะเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดป้ายค่ะ สำหรับระเบียบวิธีวิจัยนะคะก็จะเป็นการวิจัยแบบผสมผสานนะคะก็จะมีทั้งการวิจัยเชิงคุณภาพนะคะแล้วก็การวิจัยเชิงปริมาณค่ะสำหรับการวิจัยเชิงคุณภาพนะคะก็คือการเข้าไปเก็บข้อมูลนะคะในสถานที่จริงเลยก็เป็น ethnographic based research นะคะแล้วก็ใช้การสังเกตการณ์นะคะใช้การสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องแล้วก็พูดคุยกับเจ้าของป้ายนะคะหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะสำหรับการวิจัยเชิงคุณภาพนะคะก็จะใช้ในส่วนของการคัดแยกป้ายแล้วก็การนำเสนอตัว result นั่นเองนะคะ การแบ่งป้ายนะคะดิฉันก็แบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะกลุ่มแรกเนี่ยก็จะมาจาก ความเป็นเจ้าของนะคะหรือว่า ownership นะคะซึ่ง top down เนี่ยก็คือหมายถึงป้ายนะคะของรัฐหรือว่าป้ายที่เป็นของสถานที่นั้นในกรณีนี้นะคะก็คือป้ายที่ทำโดยท่าอากาศยานเองนะคะ ท่าอากาศยานดอนเมืองเองนะคะต่อมานะคะ bottom up นะคะก็คือป้ายของ private sector หรือว่าพูดง่ายๆก็คือป้ายของตัว ไม่ว่าจะเป็น Airline เองนะคะ หรือว่าร้านอาหารร้านต่างๆที่มาเช่า Airport นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของภาษานะคะ ก็แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มหลักนะคะ ก็คือป้ายที่มีภาษาเดียวนะคะ สอง ภาษา สาม ภาษา แล้วก็มากกว่า สาม ภาษาขึ้นไป หรือว่าพหุภาษานั่นเองนะคะ multilingual นะคะ สำหรับ Digital Platform นะคะ ที่ดิฉันให้ความสนใจก็คือ ไลน์ Instagram Facebook Twitter นะคะ แล้วก็เว็บไซต์นะคะ แล้วก็การให้อีเมล address นะคะ แล้วก็ คิว อาร์ code นะคะ มาดูตัวอย่างป้ายกันนะคะ อันนี้ก็คือป้าย Top Down นะคะ ก็คือป้ายที่เป็นของท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะ อันนี้ป้าย Bottom Up นะคะ ของสายการบินนะคะ ป้ายภาษาเดียวนะคะ อันนี้ภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ป้ายสองภาษานะคะ อันนี้เป็นไทยอังกฤษนะคะ ป้ายสามภาษานะคะ ก็จะเป็นไทยอังกฤษจีนนะคะ แล้วก็ป้ายพหุภาษานะคะ อันนี้ก็จะเป็นไทยอังกฤษญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็จีนค่ะ สำหรับ Digital Platform นะคะ อันนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่ามีการให้ ไลน์ นะคะ มี Facebook นะคะ งานเห็ดโครงการหลวงนะคะ แล้วก็มี Email Address นะคะ ส่วนป้ายนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าดูข้างล่างนะคะ ก็จะเห็นว่ามีการให้เว็บไซต์นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ ป้ายนี้นะคะ ก็จะเป็น เว็บไซต์นะคะ Facebook นะคะ Instagram แล้วก็ คิว อาร์ Code นะคะ ป้ายนี้นะคะ ก็จะมี Facebook Twitter นะคะ จริงๆมี YouTube Channel ด้วย แต่ว่าน้อยมากก็เลยไม่ได้เอามาวิจัยด้วยนะคะ ก็จะมี Instagram นะคะ ไลน์ แล้วก็เว็บไซต์นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเว็บไซต์นะคะ นกแอร์ ดอท คอม แอร์เอเชีย ดอท คอม นะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของ คิว อาร์ Code นะคะ จากผลการวิจัยนะคะ ถ้าเกิดว่าดูบนป้ายแบ่งแยกเป็นความเป็นเจ้าของนะคะ ก็คือ ownership นะคะ ก็ปริมาณป้ายก็ใกล้เคียงกันมากนะคะ ทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ป้ายนะคะ Top Down ก็คือป้ายของท่าอากาศยานนะคะ สามร้อยหกสิบแปด ป้าย หรือว่า ห้าสิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Bottom Up ก็คือ สามร้อยหกสิบสาม ป้ายนะคะ หรือว่า สี่สิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ มีความใกล้เคียงมากนะคะ แต่ว่าป้ายของ Top Down นะคะ ของท่าอากาศยานเนี่ย ที่ใช้ช่องทางดิจิทัลนะคะ ก็มี สามสิบสาม ป้าย หรือว่านับเป็นแค่ แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ Bottom Up นะคะ มีถึง แปดสิบแปด ป้ายค่ะ สำหรับช่องทาง Top Down นะคะ สำหรับป้ายที่เป็น Top Down นะคะ ช่องทางที่ใช้มากที่สุดก็คือ คิว อาร์ Code ในขณะที่ Bottom Up นะคะ ช่องทางที่ใช้มากที่สุดก็คือเว็บไซต์ค่ะ ภาษานะคะ ภาษาเดียวนะคะ หรือว่า monolingual นะคะ จะเห็นว่าภาษาอังกฤษมากที่สุดนะคะ จากทั้งหมด สองร้อยสามสิบแปด ป้ายนะคะ ภาษาอังกฤษ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ป้าย ภาษาไทย แปดสิบเอ็ด ป้าย แล้วก็มีภาษาจีน แล้วก็ภาษาเวียดนามนะคะ สำหรับป้าย สอง ภาษานะคะ จะเห็นว่ามีค่อนข้างเยอะเลยคือ สองร้อยห้าสิบห้า ป้ายนะคะ จากทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ป้ายนะคะ ก็จะเป็นภาษาไทยและอังกฤษนะคะ สองร้อยสิบเจ็ด ป้าย ส่วนภาษาอื่นๆนะคะ อย่างเช่นอังกฤษและจีนเนี่ยก็จะมีแค่ สามสิบสี่ ป้ายนะคะ อังกฤษญี่ปุ่น สอง ป้าย แล้วก็อังกฤษเกาหลีแค่ป้ายเดียวค่ะ ต่อมานะคะก็คือป้ายสามภาษานะคะ ก็จะมีภาษาไทยนะคะ ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาจีนนะคะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ป้ายนะคะ ก็ top down นะคะ ก็ หนึ่งร้อยสิบเก้า ป้าย แล้วก็ bottom up เจ็ดสิบหก ป้ายนะคะ ภาษาไทย อังกฤษ แล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ มีแค่ สาม ป้ายนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาจีน แล้วก็ญี่ปุ่นนะคะ มีแค่ สอง ป้ายนะคะ แล้วก็ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็อาหรับิกนะคะ ก็จะมีแค่ป้ายเดียวเท่านั้นค่ะ หลักๆก็คือไทย อังกฤษ จีนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ป้ายพหุภาษานะคะ หรือว่าที่มีมากกว่า สาม ภาษาขึ้นไปนะคะ ก็มีเพียงแค่ป้ายเดียวค่ะ ก็คือไทย อังกฤษ ญี่ปุ่น และก็จีนนะคะ เป็น bottom up นะคะ เป็นป้าย bottom up ด้วยนะคะ เรามาดูผลสรุปกันนะคะ ก็คือจากจำนวนป้ายทั้งหมด เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ป้ายนะคะ ป้าย สอง ภาษานะคะ bilingual นะคะ ก็จัดเป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดนะคะ ก็เป็นภาษาไทยและอังกฤษนั่นเองนะคะ สำหรับป้าย สาม ภาษานะคะ ก็เป็นกลุ่มที่ใหญ่รองลงมานะคะ ก็คือเป็นป้ายภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีนนะคะ มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ป้ายนะคะ จาก เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ป้ายนะคะ จะเห็นว่ามีทั้งหมดนะคะ หกร้อยสอง ป้ายนะคะ ที่มีภาษาอังกฤษ และ สองร้อยสี่สิบห้า ป้ายนะคะ ที่มีภาษาจีนนะคะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าอิทธิพลของภาษาอังกฤษนะคะ จะมากกว่าอิทธิพลของภาษาจีนบนป้ายที่ท่าอากาศยานดอนเมืองค่ะ ในส่วนของการใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์มนะคะ ถ้าเราแบ่ง เป็น top down นะคะ ก็จะเห็นว่ามีการใช้ คิว อาร์ Code นะคะ ถึง ยี่สิบสี่ ป้ายจาก สามสิบสาม ป้าย นับเป็น เจ็ดสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีการใช้เว็บไซต์ อีเมล address แล้วก็ Facebook นะคะ มีทั้งหมด สี่ ช่องทางนะคะ สำหรับ bottom up นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด แปดสิบแปด ป้ายนะคะ ก็จะมีเว็บไซต์นะคะ ยี่สิบแปด ป้ายนะคะ แล้วก็ คิว อาร์ Code ยี่สิบเอ็ด ป้าย ค่อนข้างใกล้เคียงค่ะ แล้วก็มี Facebook สิบห้า ป้ายนะคะ Instagram นะคะ ไลน์ Twitter แล้วก็ Email address นะคะ ก็จะใช้ช่องทางดิจิทัลที่หลากหลายกว่าป้ายที่เป็นของท่าอากาศยานนะคะ เมื่อเรานำผลมารวมกันนะคะ จาก เจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด ป้ายนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ป้ายที่ใช้ช่องทางดิจิทัลนะคะ ที่มาอันดับหนึ่งเลยนะคะ ก็คือ คิว อาร์ Code นะคะ สี่สิบห้า ป้ายนะคะ หรือว่า สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เว็บไซต์ สามสิบสอง ป้ายนะคะ แล้วก็ Facebook สิบหก ป้ายนะคะ ที่เหลือก็ยังไม่เยอะมากนะคะ ก็จะเป็น ไลน์ Instagram แล้วก็ Email Address นะคะ แล้วก็ Twitter ค่ะ จากผลของการวิจัยนะคะ ก็คือขอกลับไปที่คำถาม สอง ข้อนะคะ ข้อแรกก็คือเรื่องของอ่าการใช้ช่องทางดิจิทัลนะคะ บนป้ายว่ามากน้อยแค่ไหนนะคะ ก็พบว่ามีการใช้ป้ายนะคะ ในบนป้ายนะคะ ก็คือมีการใช้ช่องทางดิจิทัลแต่ยังไม่มากนักนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ป้ายเนี่ยนับเป็นแค่ สิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งประมาณ หนึ่งในหก ของป้ายทั้งหมดนะคะ แล้วก็คำถามนี้ที่สองนะคะ ก็คือเรื่องอิทธิพลของภาษาจีนบนป้ายนะคะ ก็พบว่ามีการเพิ่มภาษาจีนเข้ามานะคะ ในป้ายสามภาษาไทยอังกฤษจีน แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ อิทธิพลของภาษาจีนบนป้ายก็ยังไม่สู้ภาษาอังกฤษค่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าสำหรับภาษาบนป้ายนะคะ ป้ายสามภาษาเนี่ยก็จะเรียงกันมาเลยเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็จีนนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นป้ายของทาง Airport เอง หรือว่าเป็นป้าย Top Down นั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็อาจจะสื่อให้เห็นว่ารัฐบาลนะคะ รวมถึงตัวท่าอากาศยานเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับภาษาจีนนะคะ ในฐานะที่เป็นป้ายในบนป้ายนะคะ ในฐานะที่เป็นเครื่องมือในการสื่อสารกับนักท่องเที่ยวมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของช่องทางดิจิทัลนะคะ ก็จะพบว่าป้ายที่เป็นของตัวทาง airline นะคะ หรือว่าเป็นป้าย bottom up นะคะ ก็จะมีการใช้ช่องทางดิจิทัลมากกว่าป้ายของท่าอากาศยานเองนะคะ ซึ่งก็สื่อให้เห็นว่าป้าย bottom up เนี่ยนะคะ หรือว่าป้ายของตัวสายการบินนะคะ หรือว่าป้ายของห้างร้านต่างๆเนี่ย ก็จะต้องการให้เห็นว่ามีความทันสมัยนะคะ ก็มีการใส่ช่องทางดิจิทัลเหล่านี้เข้าไปนะคะสำหรับงานวิจัยนี้นะคะ ก็อาจจะสามารถที่จะเป็นประโยชน์กับพ่อค้าแม่ขายนะคะ หรือว่าเจ้าหน้าที่การตลาดนะคะ ในการที่จะเลือกใช้ภาษาบนป้ายนะคะ หรือว่าประกาศต่างๆนะคะ รวมถึงได้ทราบถึงช่องทางดิจิทัลนะคะ ที่จะช่วยขยายฐานลูกค้าบนป้ายด้วยนะคะ สำหรับการทำวิจัยต่อๆไปนะคะ ก็อยากจะให้มีการเทียบงานวิจัยนี้นะคะ ก็ไปเก็บข้อมูลเพิ่มที่ท่าอากาศยานอื่น เช่น ดอนเมืองเชียงใหม่นะคะ ในประเทศไทย แล้วก็ประเทศอื่นๆด้วยนะคะ ก็จะได้ดูแนวโน้มว่าภาษาแล้วก็ การใช้ช่องทางดิจิทัลบนป้ายนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ นอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าสามารถที่จะพบ ได้นะคะว่าช่องทางดิจิทัลใดนะคะ มีประสิทธิภาพในการสื่อสารกับผู้อ่านหรือว่าลูกค้ามากที่สุดเนี่ย ก็คงจะเป็นประโยชน์มากขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับการนำเสนอวันนี้นะคะ ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาฟังการนำเสนอของดิฉันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านใดมีคำถามนะคะ หรือว่ามีคอมเมนต์ใดๆนะคะ ก็สามารถติดต่อกับดิฉันได้ที่อีเมลนี้นะคะ วิภาพันธ์ ดอท เอ็น จี เอ แอท มหิดล ดอท อี ดี ยู ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ